ตำบักหุ่งยามมื้อแลงกันอีกแล้วพี่น้องตำบักหุ่งกินกับข้าวตอนแลงร้อนๆ <laughs> อุ่นข้าวร้อนๆใส่ปูจืดบ่แม่นปูเค็มเด้อจ้ะพี่น้องนี่เป็นปูจืด ปูจืด อืม อีสานบ้านเฮาตำบักหุ่ง
แล้วก็
อืมใส่บักกอกผิดหยังบักกอกเออตาก็บ่เห็นหยัง
ก็
อืม คนแน่สี สุดท้ายเอาอยู่แล้วบ่คนกองอ้อเหยาะอยู่
ออกมันหูไปเนี่ย
อืม ยายละตีตำบักหุ่ง
เขตไปซื้อแต่เขียเขียดใหญ่มา
เป๊กบ่ เจ้าที่เราดีก็เลย ตะกี้เราโรงงานแล้วคือได้แล้วนะ คือพอเราของน้ำพะเยา
เราลองอยากไปแล้วไปอีกอ่ะม่วนทุกเรานี่กินไม่ได้แล้ว
น้ำบ้านจากก็คือ ก็คืออยากกินเลยเด็กกินแล้ว มันมีอาการแทรกซ้อน
ใส่ลงไปชูรส
ไข่คือเลยเด้
อืมความแซ่บความนัวกับชูรสนี่แหละน้ำตาลใส่ลงไปกับพริกแล้วหรือ
ตำแล้วตำก็พริกแล้ว
อืม
แต่พอเดี๋ยวให้ตั้งแต่ลูกเจ้าหลานเอาห่อน้ำไปใส่ห้องจิมันจะตายเนาะ มันให้เจ้าหลาน ตายยังให้มันน่ะ เลือดขาอะไรมันบอก
โอ้หอมตำดังทวนทวน ปูจืดจ้ะ ปูทะเลปูสะแมนี่แหละแต่ว่าเป็นปูจืด เสียงลูกหลานหยอกกันทวนทวน
โอ้โคกใหญ่มื้อนี้ฮะ ราคาบ่
ต้องซิมดังซิม อ่ะไป
เจ้าชิมบ่
บ่ซิมบ่รู้เรื่องดอกกูเอาได้
ขาดนิดหน่อยนึง
ใส่ดังซิมขาดปลาแดกน้อยหนึ่งกับชูรส แม่นบ่ เออชูรสพอแล้ว ขาดเท่านั้นเด้อ ส้มก็สิพอแล้ว
พอแล้วสม
ไปกินกับไก่หมุนจ้ะพี่น้องบัดนี้ คือไก่หมุนมา ผลแม่ส้นนั่งถ่ากินข้าวตำบักหุ่งอันนี้เป็นเครื่องในหมูต้มจ้ะ เอออันนี้ไก่ไก่หมุน ไก่หมุนไก่หันมากินน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อาแม่เอาข้าวขาวมาอุ่นผัก
เออ
อันนี้เป็นปลาทอด ปลาทอดมาแล้วตำบักหุ่งโอ้มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง อ้าว อ้าว อืม
ไม่เสียงดังซิกซิกไม่ได้ชิ
ของข่าวมา อืม
จานแบ่ง
จานแป้งอืม กินเลยแม่กินเดี๋ยวถากของข่าวมามากินน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เปิ้น
บ่ทันได้กิน
อืม ตำบักหุ่งแต่แซ่บค่ะเพราะนี่แม่นป่าอันก้าหน่อยจ้ะ อันนี้มันใกล้หมุนเล็กน้อยไม่กินแม่ลามาแม่มาแม่
สมบักหุ่งเด้อ
ซิก
อืม
สมบักหุ่งเด้อ
ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ใช้หมุนใช้หมุน
ไก่หมุนสมบักหุ่ง
เอามากินข้าว
เอา เบิ่งด้วยล่ะลูก
มากินน้ำกันจ้ะพี่น้องบาทหนึ่ง
เช้าเช้าเจ็บไปหมุน
อืม
เออเขากินไอ้เช้าเลยก็เหี้ย
เอาเลยแม่กินเลยบัดนี้แม่ อืม
ไหนอะไก่หมุน
อืมอ่ะโตมานั่งอ่ะโตมานั่งโอ้ยลูกหลานโอนอัวซัวสนามกินข้าวเด้อบาทนี่
จานได้เด้อ
อ่ะโตมา <laughs> โอ้ยอ่ะ
เอา
เอาเกลือเอา
โตมานั่งลูกหลานโตมานั่งเอาได้หน่อยอืมนั่นโตอ่ะนั่งลงอืม
น่าต้องโทรศัพท์
กินกันบาทนี่คุณ อ่ะแม่โซนแซ่บบ่บักลานั่งโต๊ะที่ละลูกนี่สิกเนี่ย นั่งลงลูกอืม กินเลยเอายายพรเข้ามายายพรเข้ามา
งามเนี่ยสูงามเนี่ย
แล้วตีมาแม่
เออนั่งนี่มึงอ่ะ
อืมเออเต้ยจะปีนหลายลาเออนั่งเลยจ้ะ
นั่งหัน
เอากินมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วนะ
บาทนี่ คนตำบักฮู
เอาเข้านั่นละ
โอ้เดี๋ยว
เอา
บางระยะปีน้อยหนึ่งครับ
สิกยับไปหาพ่อหมอ
เค เคเค
อ่ะ
เอาผักเยอะเอาเด้อนะหมอมันค่อยมวนเอา
กินเลยบาทนี่
ผักบุ้งได้ละเต้
ได้แล้ว
ได้แล้วเอากินกินก
มา
ยำเลยยำมันละเอียด
ิ น <laughs> วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ตุ่มโฮม
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้ะ